ผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนขุนยวม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง โรงเรียนขุนยวม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นายนิกรสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางพัสุดาพสุดพันเลิศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในสถานการณ์ปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมส่งผลกระทบต่อนักเรียนหลายด้าน ทั้งรายได้ครัวเรือนลดลง ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ต้องไปประกอบอาชีพต่างจังหวัด มีปัญหาการหย่าร้าง นักเรียนขาดการดูแลอย่างใกล้ชิด ปัญหาด้านสุขภาพ ประกอบกับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติของนักเรียน ทำให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และมีแนวโน้มหลุดออกจากระบบโรงเรียนมากขึ้น โรงเรียนขุนยวมจึงได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาและป้องกันเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน โดยกระบวนการที่ถูกต้องและเหมาะสม ได้รับการดูแลพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้เป็นคนดีมีความสุขและปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน โดยดำเนินการ ห้า ประเด็นหลักดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา โรงเรียนขุนยวมได้เล็งเห็นความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ซึ่งถือเป็นกระบวนการหนึ่งในการบริหารจัดการของสถานศึกษา มีการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีขั้นตอน วิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน นำไปสู่รูปแบบการบริหารงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เค วาย Care Model โดยมีครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของบุคลากรและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายในแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน ครูที่ปรึกษาดำเนินการจัดทำคู่มือและรายงานผลการดำเนินงาน มีการประชุมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ e-portfolio มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีการทำงานเป็นทีมประกอบด้วย สาม ทีม คือ หนึ่ง ทีมนำคุณภาพ ได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและหัวหน้ากลุ่มงาน สอง ทีมประสานพัฒนาคุณภาพ ได้แก่หัวหน้างานกิจการนักเรียน และครูแนะแนว สาม ทีมทำคุณภาพ ได้แก่ ครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา มีหน้าที่ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ด้วยวิธีการ ห้า ขั้นตอน โดยโรงเรียนนำทฤษฎีระบบมาขับเคลื่อนกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านกิจกรรมดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยนักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกันผ่านการหล่อหลอมให้เกิดพฤติกรรมในหลายลักษณะทั้งด้านบวกและด้านลบ โรงเรียนจึงได้นำวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ครอบคลุม ด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัวและด้านอื่นๆ ซึ่งข้อมูลที่ได้จะนำมาวิเคราะห์และคัดกรองนักเรียนต่อไป การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลและนำมาจัดกลุ่มนักเรียนเพื่อหาวิธีการที่เหมาะสมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการ โดยจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มปัญหา และกลุ่มพิเศษ การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเองในด้านต่างๆการป้องกันและแก้ไขปัญหา ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนกับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ดำเนินการผ่านกิจกรรม เค วาย Care Model ดังนี้ K Knowledge คือผู้บริหารคณะครูและบุคลากรได้เข้ารับการอบรม เรียนรู้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการขั้นตอนของสพฐ และรับรู้นโยบาย Y Yell Activity คือกิจกรรมที่ทำให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไปสู่ผลสำเร็จครอบคลุมทั้ง ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมอนามัยในโรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนสีขาว และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ C Cooperation คือเครือข่ายความร่วมมือในการแก้ปัญหาทั้งเครือข่ายภายในและเครือข่ายภายนอก เพื่อแก้ปัญหาส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาร่วมกัน A Analysis คือวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อให้สามารถรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล แก้ปัญหาส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง R Review คือนำผลการวิเคราะห์ผู้เรียนมาสู่การทบทวนแนวทางการแก้ปัญหา การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนา เสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองผู้เรียน E Evaluate คือประเมินผลการดำเนินการติดตาม เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง แล้วนำข้อมูลไปจัดเก็บอย่างเป็นระบบในรูปแบบออนไลน์ การส่งต่อในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาอาจมีบางกรณีที่บางปัญหามีความยากต่อการช่วยเหลือ หรือช่วยเหลือแล้วนักเรียนมีพฤติกรรมไม่ดีขึ้น จะดำเนินการส่งต่อ ซึ่งมีสองลักษณะคือ การส่งต่อภายในและการส่งต่อภายนอกให้กับภาคีเครือข่ายของโรงเรียน ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงในการดูแลและพัฒนานักเรียน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งในด้านสุขภาพ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านวิชาการ ด้านทักษะอาชีพ ด้านศิลปะดนตรี วัฒนธรรม และความปลอดภัย เช่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอขุนยวม ร่วมกับโรงเรียนขุนยวม ได้ดำเนินการโครงการครูตำรวจแด โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน มีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของยาเสพติด การใช้รถอย่างปลอดภัย และภัยต่างๆ เช่น อาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ ดำเนินการตรวจหายาเสพติด และตรวจสอบดูแลนักเรียนเป็นระยะระยะ ประเด็นที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานส่งต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกในความเป็นครู เพื่อให้ครูตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครูในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความศรัทธา ความจริงใจ ความรับผิดชอบ และทำอย่างเต็มความสามารถ ผู้บริหารและทีมประสานได้มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการประเมินผลการดำเนินงานทุกสิ้นปีการศึกษา ประเด็นที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน จากการดำเนินงานที่เป็นระบบ พบว่าไม่มีอัตราการออกกลางคันของนักเรียน และนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีปัญหาลดลง นักเรียนสำเร็จการศึกษาทุกคน มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนและชุมชนต้องการ มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นนักเรียนมีผลงานด้านวิชาการ ด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา ด้านทักษะอาชีพ และด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถดูแลและช่วยเหลือตนเองได้ มีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน มีการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับประกาศเกียรติคุณ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ สี่ ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผู้บริหารได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบหก จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และชุมชนมีความเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากความร่วมมือในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งของโรงเรียนขุนยวม ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป